ฟ้าเพิ่งเป็นสีท้องปลา เจิ้งชิงฮั่นก็ล้างหน้าบ้วนปากเรียบร้อย นั่งอ่านหนังสืออยู่ริมหน้าต่าง ฟ้าเพิ่งเป็นสีท้องปลาหมายถึงเป็นสีขาวอมชมพู นิยมใช้เปรียบกับสีของท้องฟ้ายามพระอาทิตย์เพิ่งขึ้น อินชุนยกอาหารเช้าเข้ามาในห้อง วางอาหารพลางเอ่ยไปด้วย คุณหนูใหญ่ วันนี้เป็นโจ๊กเป่าฮื้อสด เนื้อเป่าฮื้อช่วยบำรุงดับความร้อนในร่างกาย บำรุงตับและตา ท่านทานให้มากนะเจ้าคะ เจิ้งชิงฮั่นพลิกหน้ากระดาษ เอ่ยถามไปเรื่อยเปื่อย ตอนไปห้องครัวได้ยินเรื่องอะไรใหม่ๆมาบ้างหรือไม่ สีหน้าของอินชุนแปรเปลี่ยน หากก็คืนสู่ปกติอย่างรวดเร็ว บ่าวไม่ได้ยินเรื่องใดเลยเจ้าค่ะ แม้จะจางหายไปอย่างรวดเร็ว กลับไม่คาดไปจากสายตาของเจิ้งชิงฮั่น แต่นางก็ไม่ได้เปิดโปงออกมา ยังคงนั่งอ่านหนังสือริมหน้าต่างต่อ ผ่านไปไม่นาน จิ่นซิ่วก็แหวกผ้าม่านเดินเข้ามา ใบหน้าซ่อนความวิตกร้อนใจไม่อยู่ คุณหนูใหญ่ เกิดเรื่องแล้ว ในจวนล้วนซุบซิบนินทาไปทั่ว บอกว่าห้วนอิ่นหยิบแท่นฝังหมึกผิดไป ก็เลยถูกคุณหนูใหญ่บีบบังคับจนตาย มือที่พลิกเปิดหนังสือของเจิ้งชิงฮั่นชะงักค้าง ผ่านไปไม่นานก็กลับไปพลิกหน้าหนังสือถัดไป จิ่นซิ่วเห็นนางมีสีหน้าสงบนิ่ง คาดว่าคงมีการความคิดเตรียมพร้อมไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว แต่กระนั้นก็ยังอดกระวนกระวายไม่ได้ บีบบังคับสาวใช้คนหนึ่งในครอบครัวสกุลใหญ่จนตายเป็นเรื่องธรรมดา แต่บีบบังคับสาวใช้ที่มีความสัมพันธ์ลับๆกับฮ่องเต้องค์ปัจจุบันจนตาย ผลลัพธ์เลวร้ายไม่อาจคาดเดานั้นเป็นอีกเรื่องหนึ่ง คุณหนูใหญ่ ในจวนมีข่าวลือไปทั่ว ท่านมีความคิดรับมืออย่างไรบ้างเจ้าคะ จิ่นซิ่วถามยังอดทนรนไม่ไหว เจิ้งชิงฮั่นไม่สนใจนาง ชำเลืองมองอินชุน ทั้งจวนอัครเสนาบดีมีข่าวลือไปทั่ว บอกว่าข้าบีบบังคับห้วนอิ่นจนตาย เป็นข่าวใหญ่ล่าสุดของวันนี้ เจ้ากลับไม่ได้ยินอะไรเลย หรือว่าเจ้าหูหนวกกันแน่ ข้าไม่เหมือนกับคุณหนูคนอื่น ในห้องไม่เลี้ยงพวกคนที่กินเปล่าแสร้งทำเป็นหูหนวกเป็นใบ้ อินชุนหน้าแดงก่ำ เจิ้งชิงฮั่นทำเป็นมองไม่เห็น สั่งจิ่นซิ่ว หยิบแผ่นขิงดองไปกับข้า จิ่นซิ่วเดินไปเรือนด้านข้างกับนาง น้ำเสียงนอบน้อม คุณหนูใหญ่ พวกเราจะไปที่ใดกันหรือเจ้าคะ ห้องเก็บศพ ห้องเก็บศพ จิ่นซิ่วสะท้านเฮือก สองขาคล้ายติดอยู่กับพื้น ก้าวไม่ออกเสียแล้ว ที่น่ากลัวคือคนเป็น คนตายกลับไม่มีอะไรน่าหวาดผวา จินซิ่วเหงื่อซึมทั่วแผ่นหลัง รวบรวมความกล้าเดินตามไปยังห้องเก็บศพ ในห้องมืดสนิท ศพเปียกชื้นและแข็งทื่อนอนอยู่บนแผ่นไม้วางศพ แสงรำไรที่ลอดเข้ามาจากหลังคาส่องให้เห็นผิวหนังที่ยับย่นและบวมน้ำของฮ่วนอิ่น เจิ้งชิงฮั่นสำรวจศพอย่างละเอียด ตรวจดูเล็บมือ ดวงตาและหูของฮ่วนอิ่น สุดท้ายก็หยุดอยู่ที่ข้างลำคอ ส่งเสียงเรียกจินซิ่ว ส่งปิ่นเงินบนหัวเจ้ามา จินซิ่วส่งปิ่นเงินให้อย่างขาดขาด ดูเหมือนช้าแต่เกิดขึ้นอย่างรวดเร็วยิ่ง เห็นเพียงแสงสีเงินเปล่งประกายวาบ เจิ้งชิงฮั่นสอดปิ่นเงินเข้าไปในลำคอของฮ่วนอิ่น ท้องไส้ของจินซิ่วรู้สึกปั่นป่วนขึ้นมาระลอกหนึ่ง นางถอยหลังหลบไปอาเจียนข้างกำแพงด้วยท่าทางผะอืดผะอม หลังจากนั้นไม่นาน เจิ้งชิงฮั่นก็ดึงปิ่นเงินออกมาจากลำคอของศพ มองสำรวจไปพลางเอ่ยไปพลาง เจ้าเอาขิงดองอมไว้ในปากก็จะไม่รู้สึกผะอืดผะอมขนาดนั้นแล้ว จินซิ่วทำตามที่นางบอกค่อยรู้สึกว่าดีขึ้นมาก คุณหนูใหญ่ท่านกำลังทำอะไรเจ้าคะ พิสูจน์ศพ จินซิ่วได้ยินคำว่าพิสูจน์ศพ ท้องไส้ก็รู้สึกปั่นป่วนอีกครั้ง ได้แต่ลอบคิดในใจ สตรีมีชาติสกุลน้อยคนนักจึงจะร่ำเรียนด้านนี้ แต่คุณหนูใหญ่ปัญญาอ่อนตั้งแต่เด็ก อย่าว่าแต่ดีดพิณ เดินหมาก คัดอักษรหรือวาดภาพ กระทั่งตัวหนังสือสักตัวก็ยังเขียนไม่เป็น แล้วคุณหนูไปเรียนพิสูจน์ศพมาจากตอนไหน เจิ้งชิงฮั่นหันกลับไปหาจินซิ่ว ไปเรียกคุณหนูและอีเหนียงทั้งหลายในจวนมา ข้ามีเรื่องจะบอกกล่าว ที่นี่หรือเจ้าคะ ใช่ ที่นี่ สีหน้าของเจิ้งชิงฮั่นเคร่งขึ้นตอบอย่างชัดเจน ครึ่งชั่วยามให้หลัง ในห้องมืดมิดก็มีคนมาจนแน่นขนัด คุณหนูและอีเหนียงทั้งหลาย ไม่มีใครไม่ยกผ้าเช็ดหน้าขึ้นอุดปากอุดจมูก สีหน้าหลากหลาย อารมณ์ปรากฏบนใบหน้า ไม่ว่าผู้ใดก็ไม่เข้าใจว่าคุณหนูใหญ่ผู้นี้จะทำเรื่องแปลกประหลาดอะไรอีก ทุกคนมาครบหรือยัง จินซิ่วตอบกลับ นอกจากฮูหยินกับคุณหนูสิบที่สุขภาพไม่ค่อยแข็งแรง คุณหนูและอีเหลียงทั้งหลายล้วนมากันครบเจ้าค่ะ ในเมื่อคนมาพร้อมแล้ว ข้าก็จะพูดเข้าเรื่องเลย เพิ่งจะเริ่มพูดก็ได้ยินเสียงแหลมสูงหนึ่งดังขึ้น พี่ใหญ่นับวันก็ยิ่งวางอำนาจ เห็นพวกเราเป็นเหมือนกับบ่าวรับใช้ เรียกให้ไปไปมามาอยู่ได้ทั้งวัน เจิ้งชิงฮั่นสายตาลึกล้ำขึ้นมา นางปลายตามองเจิ้งหลันหลันที่อยู่ด้านหลังของเซินอีเหนียง ที่แท้น้องเจ็ดก็อยู่ด้วย เจ้าได้รับบาดเจ็บอยู่ เหตุใดจึงมาที่นี่ด้วยเล่า พี่ใหญ่บีบบังคับสาวใช้ในจวนจนตาย ช่างเก่งกาจมากความสามารถยิ่งนัก ข้าก็ไม่รู้ว่าใครจะตายใต้น้ำมือของพี่ใหญ่เป็นคนต่อไป ข้าย่อมต้องมาชมดูความคึกคักด้วย สีหน้าของเซินอีเหนียงเปลี่ยนไป เอื้อมมือกระตุกชายเสื้อของนาง เจิ้งหลันหลันยืดตัวตรง ไม่ขยับเขยื้อนแม้แต่น้อย เจิ้งชิงฮั่นไม่แยแส เป็นข้าที่บีบบังคับจนตายหรือไม่ ยังคงเป็นอีกเรื่องหนึ่ง น้องเจ็ด อย่าเพิ่งรีบร้อนใส่ความผู้อื่นไป เจิ้งหลันหลันแค่นเสียงเยาะ ศพก็นอนอยู่ตรงหน้า พี่ใหญ่ยังคิดจะปฏิเสธอีกหรือ ก็เพราะศพนอนอยู่ตรงหน้าจึงมีหลักฐานมาพิสูจน์ คงไม่ใช่ข้าที่บีบบังคับจนตาย ฆาตกรเป็นอีกคนหนึ่ง เจิ้งชิงฮั่นชี้ที่ตาและหูของศพ คนจมน้ำตายจะมีปัญหาด้านลมหายใจติดขัด การขาดอากาศทำให้เปลือกตามีเลือดออกเล็กน้อย แก้วหูถูกแรงดันน้ำบีบอัด ทำให้เกิดการปริแตกมีเลือดออก แต่เปลือกตาของห้วนอิ่นใสสะอาด ในหูไม่มีอะไรผิดปกติ ไม่ใช่คนที่จมน้ำตาย เจิ้งหลันหลันสวนกลับ พี่ใหญ่ไม่ใช่เจ้าหน้าที่พิสูจน์ศพ สิ่งที่พูดมาน่าเชื่อถือพอหรือ เจิ้งชิงฮั่นไม่สนใจนาง กล่าวด้วยสีหน้าตั้งมั่น คนเป็นกระโดดน้ำฆ่าตัวตาย ย่อมมีการดิ้นรนตามธรรมชาติ เล็บมือจะมีเศษดินทรายกับตะไคร่ติดอยู่ แต่เล็บมือของห้วนอินกลับสะอาด จึงสรุปได้ว่านางไม่ได้ฆ่าตัวตาย แต่หลังจากตายแล้วถูกฆาตกรโยนศพลงน้ำ เพื่อสร้างสถานการณ์จมน้ำตายขึ้นมา พอกล่าวจบ คนทั้งกลุ่มก็ส่งเสียงอื้ออึงวุ่นวาย คุณหนูและอีเหนียงทั้งหลายไม่สนใจยกมืออุดจมูกพากันซุบซิบดังระงม เจิ้งชิงฮั่นกวาดตามองไปรอบๆด้วยสายตาเย็นชา ยกปิ่นเงินในมือขึ้น ก่อนหน้าที่ทุกคนมา ข้าได้ใช้ปิ่นเงินทดสอบพิษดูแล้ว ดึงปิ่นออกจากลำคอของห้วนอิ่น ปิ่นเงินเปลี่ยนเป็นสีดำ ดังนั้นสาเหตุการตายที่แท้จริงของห้วนอิ่น ก็คือถูกวางยาพิษ เสียงซุบซิบในห้องดังขึ้นกว่าเดิม สีหน้าเจิ้งหลันหลันซีดขาว น้ำเสียงร้อนรน คนตายไม่สามารถยืนยันได้ เจ้าก็พูดไปได้เรื่อยเปื่อย มีเพียงผีจึงจะเชื่อเจ้าสิ มีหลักฐานพร้อมมูล ไหนเลยจะไม่เชื่อได้ เจิ้งชิงฮั่นมีสีหน้าเกรี้ยวกราดดุดัน ทำให้คนหวาดหวั่นยิ่ง ทุกคนพากันเงียบกริบ กลั้นลมหายใจอย่างตื่นกลัว ไม่กล้าพูดให้มากความอีก เจิ้งชิงฮั่นสาวเท้าไปหากลุ่มคนทีละก้าว คนทั้งหลายเปิดทางให้นาง จนกระทั่งนางมาหยุดอยู่ตรงหน้าป้าจาง ได้ยินมาว่าเจ้าเห็นฮ่วนอิ่นกระโดดน้ำฆ่าตัวตายกับตา หางตาป้าจางกระตุก ใช่แล้ว บ่าวเห็นกับตาตนเองเจ้าค่ะ เจิ้งชิงฮั่นตวาดเสียงดัง ฮ่วนอิ่นถูกวางยาพิษแล้วโยนลงน้ำ เจ้ากลับพูดว่าเห็นนางกระโดดน้ำกับตา กล้าพูดโกหกร้ายแรงเช่นนี้ เห็นทีคงไม่อยากมีชีวิตอยู่แล้วกระมัง บ่าว ป้าจางเอ่ยตะกุกตะกัก คุกเข่ากับพื้นเหงื่อเย็นผุดเต็มหน้าผาก ปลายตามองเซินอีเหนียงไม่หยุด เซินอีเหนียงไม่ได้เคลื่อนไหว เจิ้งหลันหลันก็เป็นฝ่ายที่แล่นมาตรงหน้าเจิ้งชิงฮั่น ป้าจางเป็นคนของอีเหนียง ถึงคราวต้องให้พี่ใหญ่ซักไซ้ไล่เลียงตั้งแต่เมื่อใด ยิ่งเป็นสกุลสูงศักดิ์ ความต่างของบุตรสาวจากภรรยาเอกกับอนุภรรยา ก็ยิ่งต่างกันราวฟ้ากับดิน ข้ายังพูดไม่จบ บุตรสาวที่เกิดจากอนุภรรยาคนหนึ่งกล้าสอดปากหรือ เจิ้งชิงฮั่นยกตนขึ้นข่มไม่ไว้หน้าสักนิด อย่ายกกฎเกณฑ์มาข่มข้าไปหน่อยเลย หากคิดจะแตะป้าจางก็ต้องผ่านข้าไปก่อน ใบหน้าของเจิ้งหลันหลันบิดเบี้ยว ยืนขวางอยู่เบื้องหน้าป้าจาง เจิ้งชิงฮั่นแค่นเสียงเยาะ เจ้าถอยออกไปเดี๋ยวนี้ ข้าไม่ถอยเสียจะทำไม เจิ้งหลันหลันแสดงสีหน้า แล้วเจ้ากล้าทำอะไรข้าเล่า เจ้าจะไม่ถอยจริงหรือ ไม่ถอย เช่นนั้นตอนนี้ข้าก็จะสั่งสอนให้เจ้ารู้ถึงกฎเกณฑ์ เจิ้งชิงฮั่นสะบัดมือตบกกหู ฝ่ามือเคลื่อนไหวรวดเร็วอย่างประหลาด ตบจนเจิ้งหลันหลันถอยไปห้าหกก้าวแล้วก็ยังยืนไม่มั่นคง เสียหลักล้มกระแทกกับพื้นอย่างแรง บาดแผลเก่าใหม่ผสมกัน บั้นท้ายของเจิ้งหลันหลันถูกกระแทกอย่างแรง ร้องโอดครวญด้วยความเจ็บปวด ทั้งห้องพลันเงียบกริบ นอกจากเสียงครวญครางของเจิ้งหลันหลันก็ไม่มีเสียงอื่นใดอีก เจิ้งหลันหลันร่ำไห้ฟ้องเสียงดัง ทุกคนดูสิ นางเป็นคนหน้าไหว้หลังหลอก ต่อหน้าท่านพ่อแสร้งทำเป็นอ่อนแอน่าสงสาร นางเสแสร้งทั้งนั้นเลย เจิ้งชิงฮั่นสมเพชนางอย่างจริงจัง สมองโง่งมไม่ใช่เรื่องผิด แต่โง่งมถึงเพียงนี้ ยังคิดจะกดขี่ข่มเหงผู้อื่นอีก ช่างไม่รู้จักประมาณตนเสียจริง คิดแล้วนางก็ยกยิ้มอีก ทุกคนมีตาเห็นอยู่ ในใจย่อมแยกแยะได้ชัดเจน ข้าในตอนนี้ไม่ใช่ข้าในอดีต ใครยังกล้าได้คืบเอาศอก ล้ำเส้นออกมาอีก ถ้าคิดจะลองดี ก็อย่าโทษที่ข้าไม่เกรงใจ สตรีงามล้ำเพิ่มความองอาจกล้าหาญ ก็ยิ่งแสดงให้เห็นถึงความโดดเด่นเหนือผู้อื่น สายตาของเซินอีเหนียงที่มองสำรวจเจิ้งชิงฮั่น เปี่ยมไปด้วยความสงสัย สตรีที่ฉลาดหลักแหลม มีความสามารถเบื้องหน้าคือใครกันแน่ เป็นบุตรสาวคนโตจากภรรยาเอกที่เคยโง่งมจริงหรือ นอกจากใบหน้าที่ยังคงเหมือนเดิม แทบหาจุดที่คล้ายคลึงกันไม่ได้เลย เมื่อเบนสายตาหลบ เซินอีเหนียงน้ำเสียงแช่มช้า สมกับที่กล่าวว่าสามวันไม่ตี สองวันไม่ด่าก็ก่อเรื่องวุ่นวายไปทั่ว หลั่นหลั่นมีตาหามีแววไม่ ดีแต่กระทำเรื่องโง่เขลา คุณหนูใหญ่ช่วยข้าสั่งสอนบุตรสาวไม่รักดี ตัวข้าซาบซึ้งเป็นอย่างยิ่ง อีเหนียงมองการไกลยิ่ง เจิ้งชิงฮั่นร่วมเอออด้วย นางแพทย์สยาป้อนยาอะไรให้อีเหนียงกิน นางทำร้ายข้า ท่านยังจะเข้าข้างนางอีก เจิ้งหลันหลันร้องไห้จนหน้าซีด เจ้าหุบปาก เซินอีเหนียงตะคอกอย่างโมโห หากไม่ใช่เป็นบุตรสาวแท้ๆที่นางคลอดออกมา นางคงพุ่งเข้าไปบีบคอเจิ้งหลันหลันที่แสนโง่เขลาให้ตายคามือ น้องเจ็ดช่างปากไวใจเร็วเสียจริง น้ำเสียงของเจิ้งชิงฮั่นพลันเปลี่ยนเป็นเย็นเยียบ ข้าก็อยากรู้ว่าอีเหนียงจะจัดการเรื่องนี้อย่างไร จะเข้าข้างกฎระเบียบหรือเข้าข้างคนกันเอง อีเหนียงตอบกลับไม่ช้าไม่เร็ว ตัวข้ายุติธรรมเสมอมา ย่อมไม่ทำลายกฎระเบียบเพื่อบ่าวรับใช้คนเดียว ป้าจางที่ทรุดอยู่กับพื้นตัวสั่นเทิ้มรุนแรง วิงวอนอย่างลนลาน อีเหนียง เรื่องนี้ท่านรู้ดีที่สุด โปรดช่วยบ่าวด้วย ข้ารู้ดีเรื่องอะไร เซินอีเหนียงน้ำเสียงเฉยชา หลายปีมานี้ข้าปฏิบัติต่อเจ้าเช่นไร เจ้ารู้ดีอยู่แก่ใจ ไม่ต้องพูดว่าให้ตานกุ้ยบุตรสาวของเจ้าได้งานสบายๆในจวน ยังให้บุตรชายเจ้าติดตามรับใช้นายน้อย บุตรชายบุตรสาวมีอนาคตดีเช่นนี้ เพราะเจ้าทำงานดีมีความสามารถ แต่วันนี้หากเจ้าทำเรื่องเลอะเลือนใหญ่หลวงลงไปจริงๆ ก็เป็นข้าที่มองเจ้าผิดไป มือสั่นเทาของป้าจางกำเป็นหมัดแน่น นางเข้าใจความในที่แฝงในคำพูดเป็นอย่างดี ไม่เพียงแค่อนาคตของบุตรชายหญิง กระทั่งชีวิตของพวกเขาล้วนอยู่ในกำมือของเซินอีเหนียง การตัดสินใจของนาง ไม่เพียงเกี่ยวพันแค่ตนเอง แต่ยังเกี่ยวพันไปถึงคนทั้งครอบครัวอีกด้วย เจิ้งชิงฮั่นสังเกตสีหน้าและคำพูด ก็รู้ถึงแผนการที่ยอมสละหมากของเซินอีเหนียง จึงสะกดกลั้นอารมณ์ ป้าจาง หากยังไม่ตอบตามจริง จะส่งเจ้าไปให้ที่ว่าการสอบสวนแล้วนะ